ชนต้นไม้เรียบร้อยเลยนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องชาวคนรัก อาร์ ซี ทุกท่านผมพล N สาม F นะครับ ดี ไอ วาย ไหลไปเรื่อย Channel นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะพาเพื่อนๆไปบินนี่ครับ Super Cub นะครับผมลำนี้นะครับปีกเมตรสามสิบงานค่ายโฟมฉีดนะครับผมนี่ครับสวยงามมากนะครับลำนี้ก็คือเป็นงาน ประกอบติดตั้งเซตไจโรนะครับผมนี่นะครับวิทยุที่ใช้เป็น ไอ หก เอ็กซ์ นะครับผม FlySky ตัวนี้เป็นเดี๋ยวผมต้องดูก่อนอ่าตัวนี้เป็นน่าจะโมเสามาอย่างเดียวนะครับผมน่าจะไม่ได้ใส่ booster หรืออาจจะใส่แล้วเจ้าของฝังไว้ด้านในก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับโอเคครับแต่ดูจากเสาแล้วนะครับผมนี่ครับโมแน่นอนครับผมเดี๋ยวนี้เราไปลองกันนะครับนี่ครับผมแมวสวยๆนะครับนี่บิ๊กฟุตล้อโตนะครับก็โอเคครับผมไปแต่ว่าเราจะไม่ได้ไปบินสนามใหญ่นะครับผมเนื่องจากว่าช่วงนี้ผมไม่ได้เข้าสนามใหญ่เลยนะครับก็เดี๋ยวคิดว่าขนาดนี้ผมน่าจะพอเอาได้นะครับน่าจะพอเอาอยู่นะครับสำหรับสนามบอลเล็กเจ็ดคนนะครับผมเป็นสนามบอลเจ็ดคนโอเคครับอยู่ใกล้บ้านนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองบินที่นั่นนะครับคิดว่าน่าจะไหวนะครับเพราะว่าเป็นบิ๊กฟุตด้วยนะครับใบพัดไม่น่าจะตีพื้นสนามหญ้าโอเคครับผมลุยครับ
ครับก็ประมาณนี้นะครับไปตรงร่มเลยนะพื้นที่จำกัดนะครับผมสนามบอลเจ็ดคนนะครับอ่ะไปตรงร่มเลยก็ลองทั้งเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับพื้นที่คับแคบอย่างนี้เลี้ยวต้องใช้ rudder ช่วยด้วยนะครับไม่งั้นวงเลี้ยวไม่พอนะครับอันนี้สนามบอลเจ็ดคนนะครับไม่ใช่สนามบอลสิบเอ็ดคนนะครับผมแล้วก็มีทิวต้นไม้นะครับก็ต้อง <laughs> เขาเรียกว่าคุ้นชินนิดนึงนะครับเดี๋ยวไม่งั้นหลอกตาไปชนต้นไม้เรียบร้อยเลยนะครับ อันนี้ผมจะบินด้วยมือตัวเองนะครับ เมื่อกี้บินด้วยโหมดไจโรนะครับ อันนี้ก็คือมือของเราเองนะครับ ถ้าเราปล่อยไม่มีขนานอัตโนมัตินะครับ ผมคุมด้วยมือตัวเอง ตีลังกา โอ้ลมแรงลมแรง เดี๋ยวระวาน โอเคนะครับผม ผมว่าไหวอยู่ครับ อ๋อ ลมแรงนะครับเมื่อกี้โดนตบนิดหน่อย โอเคครับเดี๋ยวผมเตรียมลงเนาะ ลงต้องเลี้ยงดีๆเลยนะครับพื้นที่คับแคบมากครับ โอเค ปลอดภัยครับผม โอเค เพราะว่าปีกของเขาใหญ่พอสมควรนะครับ ปีกเมตรสามสิบนะครับผมไม่ใช่ลำเล็กนะ นี่นะครับ ลำไม่เล็กนะครับผม โอเคครับ เรียบร้อยครับผม มาเล่นอาเซียนครับเพื่อนๆลำนี้นะครับ Super Cub สวยๆงานโฟมฉีดนะครับ นี่นะครับงานค่าย นี่นะครับมีความเป็นสเกลสวยงามครับผม บิ๊กฟุตล้อโตโอเคครับมาบินกัน
ก็จบคลิปแล้วนะครับ ถ้าชอบนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ไหลไปเรื่อย Channel นะครับผม ก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งคลิปที่แนวมีสาระแล้วก็แนวฮาๆสนุกมันๆนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ